ส่วนจัดการเงินคงคลัง ภารกิจการบริหารจัดการเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในส่วนภูมิภาค ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรมธนารักษ์ได้รับโอนภารกิจด้านเหรียญกษาปณ์ในส่วนภูมิภาค จากคลังจังหวัดกรมบัญชีกลาง โดยจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์หรือ HUB จำนวน หก แห่งได้แก่ ภาคเหนือตอนบน กำกับดูแลโดยศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดเชียงใหม่ ครอบคลุม แปด จังหวัด ลำพูน ลำปาง พะเยา เชียงราย แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน ภาคเหนือตอนล่าง กำกับดูแลโดยศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดนครสวรรค์ ครอบคลุมพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี พิจิตร กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย ตาก และอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบ่งออกเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กำกับโดยศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดขอนแก่น ครอบคลุมพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ได้แก่ อุดรธานี หนองคาย มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู และบึงกาฬ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง กำกับดูแลโดยศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดอุบลราชธานี ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ ศรีสะเกษ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ภาคใต้ แบ่งออกเป็นภาคใต้ตอนบน กำกับดูแลโดยศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ นครศรีธรรมราช ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ และภูเก็ต ภาคใต้ตอนล่าง กำกับดูแลโดยศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดสงขลา ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ พัทลุง ตรัง สตูล นราธิวาส ปัตตานี และยะลา สำหรับจังหวัดในภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ประชาชนสามารถขอใช้บริการจ่ายแลกและรับแลกคืน ได้กับกองบริหารเงินตรา หรือผ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ที่จะมีให้บริการในแต่ละรอบเดือนกองบริหารเงินตรากับภารกิจที่สำคัญ กองบริหารเงินตรามีหน้าที่กำกับดูแลศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ทั้ง หก แห่ง ดังนี้ หนึ่ง การจ้างหน่วยงานภายนอกขนย้ายเหรียญกษาปณ์ระหว่างกองบริหารเงินตราและศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ สอง การรับย้ายจ่ายย้ายเหรียญกษาปณ์ให้ศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ทั้ง หก แห่ง สาม การสั่งจ่ายเงินคงคลังที่เป็นธนบัตรและเป็นเหรียญกษาปณ์ให้กับศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ทั้ง หก แห่ง สี่ การกำกับดูแลวงเงินคงคลัง การเก็บรักษาของศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ทั้ง หก แห่ง ห้า การสั่งจ่ายเงินคงคลังจากบัญชีเงินคงคลังบัญชีที่สอง เพื่อเป็นค่ารับแลกคืนเหรียญกษาปณ์ของส่วนภูมิภาค กองบริหารเงินตราจะดำเนินการจัดจ้างหน่วยงานภายนอก เพื่อขนย้ายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนำไปส่งให้แก่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ เจ็ดสิบหก พื้นที่ โดยการขนย้ายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกจะต้องมีคณะกรรมการส่งมอบต้นทาง คือกองบริหารเงินตรา เป็นผู้ส่งมอบเหรียญให้แก่ผู้รับจ้างขนย้าย เพื่อนำไปส่งมอบให้กับคณะกรรมการรับมอบเหรียญปลายทาง คือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่นั้นๆ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือกรมธนารักษ์กับธนาคารออมสิน โดยธนาคารออมสินจะเป็นตัวแทนในการให้บริการจ่ายแลกและรับแลกคืนเหรียญกษาปณ์จากประชาชนรายย่อยรายละไม่เกิน สามพัน บาท ผ่านธนาคารออมสินที่มีมากกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศ ภารกิจการบริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในส่วนภูมิภาค เมื่อคณะกรรมการวางแผนเหรียญกษาปณ์มีมติเห็นชอบให้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกวาระใดวาระหนึ่งแล้ว กองบริหารเงินตรา มีหน้าที่พิจารณาที่จะจัดสรรเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และกำกับดูแลการดำเนินการเกี่ยวกับการออกใช้ การจ่าย การติดตามผล และจัดทำรายงานการรับจ่ายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกวาระดังกล่าว กองบริหารเงินตราจะดำเนินการจัดสรรเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกให้แก่ศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์สำนักงานธนารักษ์พื้นที่และส่วนกลางเพื่อให้ดำเนินการจำหน่ายจ่ายแลกให้แก่ประชาชน โดยประชาชนสามารถสั่งซื้อเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ผ่านระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ด้านเหรียญและสั่งซื้อผ่านสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงในส่วนกลางได้แก่กองบริหารเงินตรา หน่วยรับและจ่ายแลกจักรพงษ์หน่วยจ่ายแลกเหรียญกระทรวงการคลัง